สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่มีบ้านน่ารักน่ารักอีกหนึ่งหลังมาแนะนำค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ ชื่อหมู่บ้านวรารักษ์ค่ะ ตั้งอยู่บนถนนเส้นเลียบคลองสามนะคะอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ ฟังก์ชันของบ้านนะคะ จะเป็นขนาดพื้นที่ ยี่สิบ ตารางวาค่ะ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ บ้านหลังนี้สามารถจอดรถภายในบ้านได้หนึ่งคันค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ เข้ามาชมฟังก์ชันภายในบ้านกัน ในส่วนของบ้านนะคะ หน้าบ้านกว้างถึง หก เมตรค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ หมู่บ้านนี้ไม่วุ่นวายเลยค่ะ มีรักษาความปลอดภัยนะคะ มีส่วนกลาง แล้วก็มีโรงเรียนในหมู่บ้านด้วยค่ะ เข้ามาภายในนะคะ บ้านหลังนี้แถมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ จะมีโซฟานะคะ โต๊ะรับแขก แล้วก็จะมีโซนรับประทานอาหารค่ะซึ่งแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ จะมีโต๊ะหนึ่งตัวพร้อมเก้าอี้สี่ตัวค่ะ เข้ามาโซนห้องครัวนะคะ ห้องครัวเนี่ย built-in counter นะคะ เป็นรูปตัว L ค่ะ ติดตั้งซิงค์ล้างจานนะคะ พร้อมกับพัดลมระบายอากาศค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะเป็นห้องน้ำห้องที่หนึ่งค่ะ ซึ่งจะอยู่ภายในห้องครัวนะคะ ห้องนี้กว้างค่ะ ติดตั้งฝักบัวนะคะ พร้อมใช้งาน แล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับหมู่บ้านนี้นะคะ การเดินทางเนี่ยไม่ว่าจะเข้าเมืองออกเมืองเนี่ยสะดวกสบายมากๆค่ะ เพราะหน้าหมู่บ้านนะคะจะมีรถเมล์ผ่านค่ะ ซึ่งเป็นสายที่ไปสุดถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ แล้วก็มีรถตู้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูห้องนอนห้องแรกค่ะ ห้องนอนนี้นะคะจะอยู่ด้านหลังค่ะ หน้าต่างนะคะเป็นบานสไลด์ แล้วก็ขนาดของห้องนอนเนี่ยสามารถตั้งเตียงไซส์หกฟุตได้เลยค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะจะเป็นห้องน้ำนะคะ อีกหนึ่งห้องค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะจะเป็นฟังก์ชันนะคะ เหมือนกับห้องเมื่อสักครู่เลยค่ะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดปูกระเบื้องเต็มนะคะ แต่ห้องเนี้ยจะใหญ่กว่าค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งจะใหญ่กว่าห้องเมื่อสักครู่นะคะ ราคาขายบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ทางคุณเจ้าของบ้านฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะวันโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ